สำหรับนักเรียน ชั้นป .4 นะครับใครที่เข้ามาทีหลังนะครับให้เตรียมหนังสือเรียนวิชาศิลปะนะครับหนังสือเรียนทัศนศิลป์ป .4 นำขึ้นมาด้วยแล้วก็ อย่างที่เราคุยกันครั้งที่แล้วนะครับที่ครูให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาเฉลยในท้ายชั่วโมงในชั่วโมงนี้กัน ใช่ไหมแบบทดสอบท้ายบทในหน้าที่15 36และหน้า39ถูกต้องไหม
ใครพิมพ์มาว่าปวด
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะครับอ้าวทีนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะ
ผมใช้เวลาทำไม่ถึง1 นาที
พร้อมกันแล้ว
ไป
ครับ
โอเค อ้าว นักเรียนบางคนปิดไมค์ก่อนนะครับจะได้ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ขอความกรุณานะครับผม
การปิดใหม่สิ
อ้าวทีนี้ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอให้นักเรียนดูเพราะว่าเราจะไปเฉลยเราจะได้ดูของครูว่า ดูไปพร้อมๆกันถูกต้องไหมเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ สักครู่นะ เห็นไหมขึ้นจอเป็นสไลด์หรือยัง
แล้วครับ
PowerPoint
โอเค
โอเค
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แล้วมีน้องหมาด้วย
โอเคนะครับ
ค่ะ
โอเคโอเค
ไม่ปิดไหม
ปิดไมค์ก่อนนะครับ
หมาน่ะ
เดี๋ยวฟังครูเพราะว่าเราจะได้บันทึกวิดีโอไว้ให้เพื่อนได้ดูย้อนหลังด้วยนะครับผมอ้าว วันนี้จะเป็นการทบทวนแบบทดสอบวิชาศิลปะนะครับเป็นการทบทวนแบบทดสอบวิชาศิลปะ นะ ในเรื่อง ทัศนธาตุกับงานทัศนศิลป์นะครับในทัศนธาตุกับงานศิลป์เนี่ยแหละมันจะมีเรื่องรูปร่างรูปทรงแล้วก็เรื่อง ทัศนธาตุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ในระดับชั้นของป .4 ที่เราจะต้องเรียนรู้ถูกต้องไหมทีเนี้ยเราจะต้องไปทบทวนนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีการทำแบบทดสอบในครั้งหน้านะเป็นแบบว่าแบบทดสอบแล้วก็ ครูอาจจะต้องมีถามในชั่วโมงเวลาที่เราเรียนถูกต้องไหมว่าเราเข้าใจไหมภาพนี้มันใช่ไหม เนื้อหาแบบนี้มันถูกต้องไหมอย่างนี้ไงถูกต้องไหมเดี๋ยวเพื่อนรับเพื่อนแป๊บหนึ่ง ทีนี้ ไปกันเลยนะครับ ทบทวนความรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงก่อนนะครับทบทวนความรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงก่อน ทีนี้ ภาพที่นักเรียนเห็นน่ะ ภาพไหนที่มีเรื่องที่มีรูปทรงเป็นรูปทรงเลขาคณิตนักเรียนลองตอบมาสิครับ นี่คือทบทวนก่อน
อิด
จำได้ไหมว่ารูปไหนเป็นรูปทรงเลขา
อิฐ อิฐ
อิดอิดอิด
คณิตภาพไหน
ก้อนอิฐ
อิดอิด
ก้อนอิฐ
ค่ะ
อิฐอิฐ
ก้อนอิฐ
ก้อนอิฐครับผม
ก้อน ก้อน
ก้อนอิฐใช่ไหมส่วนมากก็ตอบเป็นก้อนอิฐกันเนาะถูกต้องครับผมเพราะว่ามันเป็นรูปทรงอะไรที่เห็นเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
รูปทรงสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ผืนผ้า
เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกต้องไหมชัดเจนอันนี้คือรูปทรงเลขาคณิตส่วน ภาพอะไรที่อยู่ตรงกลางนี่เขาเรียกว่าอะไรในรูปภาพ
เหยือก เอ้ยไม่ใช่เหยือก
คืออะไรครับ
กาต้มน้ำร้อน
กาต้มน้ำร้อน
กาต้มน้ำร้อนนี้
ร้อน
ถูกต้องครับ
มี
ผม
คือกาต้มน้ำร้อนนะเป็นรูปทรงอะไรถ้าอย่างนี้
ในบ้านเลย อิสระ
ทรง
รูปทรง
อิสระ
อิสระ
อิสระใช่ครับผมแล้วรูปแรกอ่ะรูปแรกคือรูปอะไรอันนี้คือรูปอะไร
แจกันดอกไม้
แต่การ
แจกัน
แจกันดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้
จ้าผม
เป็นรูปเจกันดอกไม้ถูกต้องไหมอันนี้เป็นรูปทรงอิสระเหมือนกันถูกต้องไหม แสดงว่าในหน้านี้สิ่งที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตก็คือรูปอิฐนะครับเป็นรูป
ใช่
ลูกก้อนอิฐก้อนอิฐ
ทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปกันเลย
เข้ามาเรื่อยๆ
ต่อไปนะครับภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยภาพไหนมีรูปทรงอิสระครับผม ภาพไหนเอ่ย
ก๊อกน้ำ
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 น้ำกับ
กล้วย
กล้วยอ่ะ
น้ำก๊อก
กล้วย
ภาพไหน
น้ำก๊อกน้ำก๊อก
น้ำ
ก๊อกน้ำกับกล้วย
ก๊อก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  ก๊อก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 น้ำน้ำน้ำ
น้ำกล้วย
น้ำกับ
โอเคครูเฉลยแล้ว
น้ำน้ำ
กล้วย
นะครับมันคือรูปก๊อกน้ำนะครับแล้วก็รูปอะไรอีกมีอีกไหม
กล้วย
กล้วย
กล้วยครับกล้วย
กล้วย
รูปกล้วยนะครับอันนี้สอง
กล้วยกล้วยอร่อยจังเลย
เยอะๆ
สิ่งนี้นะครับสองสิ่งนี้ มีรูปทรงอิสระ ที่เหลือสองภาพคือรูปทรงอะไร
เพราะว่ามันไม่ใช่วงกลม
รูปทรงอะไร
ตรงเลยค่ะ
เป็นรูปทรงเลขาคณิต
เป็นรูปทรงเลขาคณิต
ชีตก็เป็นสามเหลี่ยม
รูปที่เป็นรูปบาสเนี่ย
ส่วนบอลก็เป็น
มันเรียกว่ารูปทรงอะไร
วงกลม
เลขาคณิตแต่มันคือรูปทรงอะไรทรงกลมใช่ครับ
วงกลม
วงกลมสี่เหลี่ยม
อันเนี้ยรูปชีสอะ
สามเหลี่ยม
ทรงเหลี่ยม
แล้วก็วงรีแล้วก็อะไรอีกอ่ะ
ทรงสามเหลี่ยมเนาะถ้าเป็นรูปชีสอะใช่ไหมทรงสามเหลี่ยมได้เนาะโอเค
ใช่
รูปก๊อกกับรูปกล้วยนะครับเป็นรูปทรงอิสระนะครับ
อิสระภาพ
โอเค
สารภาพ
อิสระเฉยไม่ใช่อิสระภาพนะครับ
สารภาพไปตายเลย
ต่อไป
<laughs> โอ้โหด่าแรง
สารภาพ โอ้โหสวยอ่ะ
ภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ย
ไม่เคยไปหรอ
ว้าว
มีลักษณะของเส้นอะไรบ้าง
ไม่เคย
เขาเคย
อ๋อ
ไหนลองทบทวนนี้
โอ้
เคยเคยเคย
เส้นตรง
วงเป็นสามเหลี่ยม
โค้ง
มีรูปมีเส้นอะไรบ้างที่เห็นในภาพ
โค้งตรง
เส้นตรง
เส้นโค
เส้นโค้
เส้น
ง
งเส้นโค้งเส้นตรง
หยัก
เส้นโค้งเส้นตรง
เส้นหยัก
เส้นหยัก
เส้นตรงแนวอะไรเส้นตรงแนวอะไร
เส้นหยักเส้นตรงเส้นตรงแนวตั้งกับแนว
เส้นตรงแนวอะไร เส้นตรงแนวตั้ง
เส้นตรง
นอน
เส้นตรงแนวอะไรอีก
แนวตั้ง
ตรงแนวตั้งกับแนวนอน
เส้นตรงแนวนอน
ถ้าหมดช่วงโควิดเดี๋ยวเขาไป
แนวเฉียง
แนวนอนเส้นตรงแนว
เส้นตรงแนวเฉียงมีไหม
ช่วงโควิดไปไม่ได้เสียใจ
มีเส้นโค้ง ถูกต้องไหม
อ่าฮะโค้งตรง
โอเค อันนี้คือเราทบทวนนะครับในเรื่อง
ตั้ง นอน
เส้นทัศนธาตุเรื่องเส้นนะครับอ้าวเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าเนื้อหาที่เราจะพูด ไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วในหน้าที่15นะครับ
เฉลย
ดูฉัน
นะครับ
เดี๋ยวถ้า
เลย
หน้าที่ 15
เรียนเสร็จไปเที่ยวไป Google Earth ดีกว่า
มา
โอ
จะเปลี่ยน้ช่วง
เรียน
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไม
มาเลยหน้า15หนังสือเรียนทัศนศิลป์ป .4 นะครับเปิดกันเลยนะครับลองเช็คของตัวเองดูลองดูเอง
เปิดแล้วค่ะ
ไปแล้วครับผม
โอเคทำไปก่อนไม่เป็นไร
ทำเสร็จแล้วค่ะครู
แล้วค่ะ
เราไม่ได้เก็บ
เสร็จ
ครับผม
คะแนนนะครับ
แล้ว
ผม
คือเราจะ มาดูไปพร้อมๆกันว่าข้อไหนมันถูกข้อไหนมันผิดเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันเลย
หนึ่งก็
นะครับข้อหนึ่งนะครับ
ครับผม
นักเรียน
ก็
ฟังครูนะข้อหนึ่งข้อใดเป็นรูปร่าง ไหนลองดูซิ ใครตอบกอไก่บ้างมีไหม
กอไก่
ไก่
ค่ะ
ขอไข่ครับขอไข่
ตอบกอไก่
ใครตอบขอไข่บ้างไหม
ครับขอ ไก่
กอไก่
กอไก่
ใครตอบคอควายมีไหม
น้องไม่ได้ตอบคอควาย
งองูมีเปล่ามีใครตอบงองูเปล่า
กอไก่
โอ้
บอมีบอมีบอ
ไก่ กอไก่
ไก่
กอ
หนูจะไม่บอกว่าหนูตอบอะไรจนกว่าจะ
แป๊บหนึ่งนะ โอเค
มองกอไก่
เฉลย
เฉลยนะครับข้อนี้
แล้ว ก็ไก่
จะตอบข้อ
คือ
กอไก่
กอไก่นะครับครูขีดแล้วกอไก่
เย้ อ้าวกอไก่หรือตอบกอไก่ดีกว่า
เ
เห็นสีเหลืองไหมสีเหลือง่
ไก
นักเรียนเห็นสีเหลืองที่ครูขีดไว้หรือเปล่า
ครูแต่ถ้ามันเป็นคอควายมันจะเป็นรูปสามมิติใช่ไหม
ค่ะ
ก็งองู
นักเรียน เห็นสีเหลืองที่ครูขีดไว้หรือเปล่าครับ เห็นป่ะ
อะไรนะคะ
ในนั้นเห็นสีเหลืองที่ครูขีดไว้ไหมเห็นใช่ไหมโอเคครูเฉลยไปแล้วนะเป็นภาพข้อกอไก่นะครับข้อสอง
เห็นครับผม ครับ
รูปที่เป็นรูปฟุตบอลน่ะจากภาพมีรูปร่างตรงกับข้อใดข้อสอง
งองู
ข้ออะไร
งองูครับผม
งองูเพราะว่าขอไข่มันเป็นวงร
ข้อนี้ง่ายมากข้อสอีงข้อนี้ง่ายมากตอบงองูนะครับ
เพราะว่าขอไข่มันเป็นวงรี
งองูนะ โอเคใช่ขอไข่เป็นวงรีกอไก่เป็นสามเหลี่ยมคอควายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมันไม่ตรงกับรูปภาพเนาะ
ครูหนูกับตอบขอไข่แล้วแม่
อ้าว <laughs> ข้อสาม
อุ้ยลืม
ข้อสามรูปร่างต่างจากรูปทรงในข้อใด ดูดิ
ความกว้างไหมอ่ะ
ความกว้าง
ความกว้างอันนี้หนูเดานะ
ความหนา
เอ๊
ความกว้าง
แตกต่างกันยังไงนะมันต่างจากรูปทรงยังไงนะรูปร่าง
ความกว้าง
ความกว้าง
ความกว้างความกว้างครับ
เฉลยนะครับ ฟังครูนะ
ความหนา
รูปร่างมีความกว้าง
ความหนา
เหมือนกับรูปทรงได้
ความหนา
มีความสูงเหมือนกับรูปทรงได้
ความหนา
และมีความยาวเหมือนกับรูปทรงได้เพราะฉะนั้นที่มันแตกต่าง
ความหนา
ความหนา
คือความหนาถูกต้องครับผมความหนา
ผิด
อะไร
งองูนะครับ
จ้า
กันเนี่ย
ผิดแล้วหนึ่ง
ถูก ใกล้มาก
งองูนะครับ
คุณครูหนูก็เลยลง
ผิดกันได้ไง
ข้อสี่ข้อสี่นะครับ
คอ เจอน้องหนูไหมน้องหนู
ข้อสี่
ไหนน้องหนู
แตงโมเป็นรูปทรงใด
นี่ไง
ข้อสี่แตงโมเป็นรูปทรงใด
ของปลอม
ตอบไปในแชทแล้วงองู
แตงโมเป็นรูปทรงกอไก่
ตอบอะไรครับ
อ๋อน้องไก่ค่ะ
เดี๋ยวขอดูในแชทก่อนนะครับ
ไก่ครับกอไก่พิมพ์ผิด
แตงโมสี่เหลี่ยม
นึกว่าข้อห้า
ตอบอะไร
ที่แรกมองข้อห้า
ข้อกอไก่ค่ะ
ข้อสี่ตอบกอไก่นะครับข้อสี่ตอบกอไก่นะ
แตงโมบ้านแกเป็นสี่เหลี่ยมเหรอ
แตงโมเป็นรูปทรงกลมนะครับ เอ้ยกลมนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมได้ไงแตงโม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่าสี่เหลี่ยม
นี่นะข้อสี่
ก็จับงองูอะ
อ้าวข้อห้า ข้อใดมีรูปร่างเลขาคณิตข้อห้าข้อใดมีรูปร่างเลขาคณิต
กระดานดำ กระดานดำกระดานดำกระดานดำ
อันดำ
เพราะหลายคนพิมพ์มาในแชทบอกว่าตอบงองูใช่ไหมในข้อความ
กระดานดำกระดานดำ ทำไมไม่เปิดไมค์อะอายเหรอหรือว่าไม่สะดวก
งองู ต้องนะครับตอบงองูนะครับ
เพื่อนไม่สะดวกก็ได้
กระดานดำนะครับเป็นรูปร่างเลขาคณิตนะครับงองูนะครับมีรูปร่าง
ไปแล้วไม่มีใครได้ยิน
เป็นเลขาคณิตก็คือกระดานดำ
แถวนี้รถแว้นเยอะ
เอออาจจะ
ต่อไปข้อ6จากภาพน่าจะเป็นรูปร่าง
กอไก่
ของข้อใด
มะม่วงกอไก่มะม่วง
ดูง่ายๆ ดูดิง่ายๆ
กอ
มะม่วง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 
รูปร่างของอะไร รูปร่างอะไรอ้าวกอไก่ถูกต้องครับผมเป็นรูปร่างของมะม่วงนะครับ
มะม่วงหิมพานต์
อ้าว ข้อ7นะครับ
ฉันอยากกินมะม่วงหิมพานต์ขึ้นมาทันใด
จากภาพที่มันมีสี่เหลี่ยมให้ที่มีสี่เหลี่ยมให้นะคล้ายกับรูปร่างข้อใด ข้อ7
ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้
ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าขอ
า
ง่ายมากข้อนี้จะต้องเป็น
ไข่ขอไข่ขอ
ไม่เกี่ยว
ใครตอบทุเรียน
ไข่
ผ้าเช็ดหน้าถูกต้องไหมเพราะว่าลูกบอลมันกลมทุเรียนมันก็ทุเรียนไม่ใช่ทุเรียนนะ
นะ ครู
ทุเหรียญ
ทุเรียน
<laughs>
มันก็เป็นทรงกลมใช่ไหมทรงกลมหรือว่ารูปร่างกลม
ครูคะ ครูคะ
ไก
หรือว่าวงรีนะครับน้อยหนาก็
ครูคะ
ไก
นะ
ค
่
อ้าว
รู
ไก
ครับผม
ครู
่
ครับผม
ครูครู ถ้าใครตอบทุเรียนแล้วเขาถามว่าผ้าเช็ดหน้าคือรูปทรงอะไรแล้วไปตอบทุเรียนนะ
ได้ยินแล้ว
เอาผิดสิโหมันดู
เอามาเช็ดทีหน้าคงเป็นเลือดอ่ะ
เราก็ดูชัดๆในเนี้ยใช่ไหมผ้าเช็ดหน้าก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมในตรง
ไม่
ใช่ไหม
ถ้าใครตอบทุเรียนเนี่ยคือไม่ใช่เลยนะ
<laughs> อ้าวข้อ8แล้วข้อ8อ้าวข้อ 8ข้อใดเป็นรูปร่าง
อาจจะเป็น ไม่รู้
กอไก่
อิสระ ข้อใดครับ
กอไก่
หวี
ข้อใด
น้องหวีนะ
ข้อ
วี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 
กอไก่
ขอไข่
วีวีวี
ลูกบอล กลมเนาะรูปร่างกลมคอควาย
ข้อต่อไปข้อต่อไปตอบคอควายข้อต่อไปขอตอบ
เป็น อ้าวฟังก่อน นักเรียนฟังก่อนนะข้อ 8 ดูเฉลยข้อ 8อยู่นะข้อ8ข้อใดเป็นรูปร่างอิสระ
มันมีความไม่ใจเย็นด้วย
กอไก่หว
ดู ข้อี 1ข้อกอไก่หวีใช่ไหม
หวีหวี หวี
หมี
หรือขอไข่เป็นลูกบอล
ใช่
หรือคอควายจะเป็นกระดานดำหรือจะเป็นงองูลูกเทนนิส
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กอไก่สิ
ลูกเทนนิสก็กลมถูกต้องไหม
ข้อ
กระดานดำ
เก้า
ก็เป็นสี่เหลี่ยมเ
ข้อเก้าข้อ
ไก่
พราะฉะนั้นจะต้องตอบข้อกอไก่นะครับ
เก้า
กอไก่เย
ข้อ 9 ถ่าน
่
ข้อเก้าตอบ
ไฟฉาย เป็นรูปทรงข้อใดครับ
คอควาย
เป็นรูปทรงอะไร
คอควายค่ะ
คอควาย
คอควายทรงกระบอกนะครับเพราะอันนั้นมันเป็นทรงกลมไม่ใช่คือทรงกลมพีระมิดไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ไม่ใช่นะครับต่อไป ข้อ10ข้อใดมีรูปทรงอิสระ ดูดิ
รูปทรงอิสระก็คือ
ดูดีๆ
จักรยาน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 
ข้อแรกถ่านไฟฉาย
น้องจักรยานน้องจักรยาน
ข้อขอไข่เป็นอะไรกล่องช็อก
จักรยาน
ข้อคอควายเป็นลูกปิงปองข้องงูเป็นจักรยาน
เอาน้อง
จักรยาน
ตอบ
จักรยานน้อง
จักรยาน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 
อะไรดี
จักรยาน
จักรยาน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 
ตอบจักรยานนะครับ จักรยานนะครับ
จักรยาน
หยุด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 ก่อน
เดี๋ยวหน้าต่อไปกันเลยนะครับ
จักรยานจักรยานจักรยาน
หน้าต่อไป
หยุดพอแล้ว
จักรยานจักรยาน
อ๋อ
นักเรียน
10
ปิดไมค์แล้วก็
เต็ม 10เต็ม 10
หน้า 36
ต้องตอบครูดีๆนะ
นี่ไงเจอละ
ไปหน้า 36
หน้า 36นะครับหน้า36แล้วต่อไปหน้า36นะครับ
แม่จะกินไหมล่ะ
อ้าว
หนู
ข้อ1ภาพใดให้ความรู้สึกไม่เคลื่อนไหว
ไม่อยากกินก็เอาไปกินหนูไม่กิน ถ้าไม่อยากทิ้งก็กิน
ข้ออะไรครับ
ภาพใดไม่เคลื่อนไหวงองูใจกันดอกไม้งองูใจกันดอกไม้งองูใจกันดอก
งองูนะครับ ภาพแจกันนะครับ
งอแน่นอน
ใจกัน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 
งองูแน่นอนงองู
อ้าว ให้ทำเสียงสะท้อนนะนักเรียน
ใจกันใจกัน
ฟังครูนะคนอื่นครูจะบันทึกวิดีโอเพื่อไปให้นะ เพื่อนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยเข้าใจไหม
โอเค
นะ ช่วยทำดีๆด้วยนะครับอ้าวข้อ 2ภาพนี้ประกอบด้วยเส้นชนิดใดอ้าวลองดูซิ
งองงง เส้นโค้งเส้นโค้ง
ข้อ1 เส้นข้อกอไก่เส้นโค้งขอไข่เส้นตรงแนวตั้งขอควายเส้นตรงแนวนอนงองูเส้นตรงแนวเฉียง
เส้นโค้งสิ
ตอบอะไร
เส้นโค้งโค
อ้าวเส้นโค้งกอไก่นะครับเส้นโค้งกอไก่
้ ง โค้ง เอ
ข้อ3นะครับข้อ3เส้นโค้งให้ความรู้สึกอย่างไรเส้นโค้งให้ความรู้สึกอย่างไร
เคลื่อนไหว
โอ้มีคน
เคลื่อนไหว
มันให้ความรู้สึกอย่างไรโค้งอะ
เฉลยให้ในแชทด้วยอ่ะ
เคลื่อนไหว
โค้ง
เคลื่อนไหวครับเคลื่อนไหว
ไข่
เคลื่อนไหว
ให้ความรู้สึกอย่างไร
โอ้มีคนเฉลยให้ในแช
ไหว
เคลื่อนไหว
ทด้วยอ่ะ
ไหว
นะครับเส้นโค้งเคลื่อนไหวนะ
คอควายนั่นมันเด็ดขาดนะเว้ยเพื่อน
ข้อ 4เส้นแบบใดที่เป็นองค์ประกอบของภาพตึก
ควายนั่นมันเด็ด
มีคนเฉลยให้เลยอ่ะครู
สูง
เส้นตรง
ข้อกอไก่
ไก่ครับ
เส้นตรงแนวตั้ง
เส้นตรง
ไก่
นะครับ
เส้นตรงแนวตั้ง
ข้อ 5 จากภาพ
ทุกคนลองไปดูในแชทแล้วจะพบกับคำตอบ
เป็นรูปทรงของสิ่งใด
ลูกบอล
ลูกบอล
รูปอะไร
ลูกบอล
ลูกบอล
รูปบอลถูก
ลูกบอลครับ
ลูกบอล
ต้องไหมพอนอกนั้นเป็นลูกขนไก่
เจ
กลิ้งเหรอไม่ใช่เนาะลูกขนุนก็ไม่ใช่ก็ต้องเป็นลูกบอลใช่ไหมครับลูกกิ้งน่าจะเป็นพวกไอ้ที่อะไรที่มันกิ้งก็เห็นที่เป็นไม้กิ้ง
เจ ลูกแก้วคืออะไรอ่ะ
ลูกล้อกิ้งหรือว่าลูกกิ้งนั่นแหละ
น่าจะ อ๋อโอเค
อ้าว ไปดูข้อ6นะครับ
เหลี่ยม
รูปร่าง
กอไก่กอไก่
ใดสอดคล้องกับภาพ
กอไก่ สี่เหลี่ยม
นะครับรูปร่างใดสอดคล้องกับภาพนี้กอไก่นะครับสี่เหลี่ยม
กอไก่
ขอไข่ หกเหลี่ยมคอควาย
ผมไม่รู้แต่ผมตอบเป็นเหลี่ยม
สามเหลี่ยม งองูแปดเหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมค่ะ
ภาพไหนครับ
กอไก่
เหลี่ยมอะ
ค่ะ
ภาพนี้จะต้องสอดคล้องกับกอ
สี่เหลี่ยมกอไก่
เหลี่ยมแปดเหลี่ยม
ไก่เป็น
กอ
แปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ
เออ
ข้อ7นะครับภาพใดเป็นรูปทรงดูดิ ง่ายๆเลย
ขอไข่
ขอไข่ถูกต้องชัดเจนเลยดูจากภาพก็รู้แล้วถูกต้องไหม
ขอไข่ ไม่ต้องเลือกมาก
ข้อ8นะครับข้อใดเป็นรูปร่างข้อใดเป็นรูปร่างดูดิ
คอควาย
คอควายเพราะว่ามันไม่มีอะไรยึกยักยักขึ้นมา
กอไก่
มันเป็นเบนใช่ไหมมันไม่มีมิติถูกต้องไหมรูปร่าง
ใช่
ต้องงั้นตอบคอควายนะครับ ข้อ9นะครับใบไม้มีรูปร่างอย่างไร
อิสระ
ใบไม้มีรูปร่างอย่างไรครับ
อิสระ
อิสระนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สี่เหลี่ยม
อิสระ เพราะว่ามันมีปลายแหลมๆไม่ใช่วงกลม
ไม่ใช่สามเหลี่ยมและไม่ใช่วงกลมแล้วมันก็ต้องเป็นอิสระถูกต้องไหม
ตอบงองู
ข้อ10 นะครับ
ข้อใดมีรูปร่างต่างจากพวก
ข้อใดมีรูปร่างต่างจากพวกดูดิข้อใดมีรูปร่างต่างจากพวก
ไม้
คน
ใบไม้
คน
ข้ออะไรครับ
คน
บรรทัด
ดูดิดูก่อนข้ออะไรคน
หนู
งองู
อิสระหรือเปล่า
อยากตอบคนอ่ะ
งองู
หรือว่าจะเป็นไข่ใบไม้ยีราฟใช่ไหมใช่
ฉันก็ คอควายเปล่า คอควายเปล่า
ไม้บรรทัดใช่ไหม ข้อนี้จะต้องตอบไม้บรรทัดนะครับ
เย้
ไม้บรรทัด
อ๋อ
ไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะครับหน้า39เปิดหน้า39นะครับนักเรียน
เจอแล้วค่ะ
โอ้ได้ 10 เต็ม 10อ่ะ
อุตส่าห์เฉลยให้เพื่อนในแชทเลยนะ
รูปร่างล้อรถยนต์
รวมคะแนนไว้แล้วก็
ก็ได้เป็นรูปร่างรถยนต์
ดูหน้า 39นะครับลองรวมไว้ว่าใครได้เท่าไหร่เนาะ
แต่ละคน เราอุตส่าห์เฉลยให้เลยนะ
หน้า 39
เต็ม10 แน่นอน
ฟังครูนะครับ
โอ้ ในแชทเฉลยเต็มเลย
ข้อหนึ่งง่ายๆเลย
ข้อ1รูปร่างของล้อรถยนต์ควรเป็นอย่างไรนะครับมีสามเหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมมีอะไร1 2 3 4 5 6 7 8 8เหลี่ยมมีวงกลมนะครับ ข้อนี้ชัดเจนก็ต้องเป็นงองูนะครับ
งองู
ต้องไหมเป็นวงกลมนะครับข้อ2นะครับข้อใดเป็นรูปร่างของลูกแก้ว จากภาพ
ข้อเดียวละ
มันก็ต้องเป็นอะไรวงกลมถูกต้องไหม
กอไก่ กอไก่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 ข้อใดเป็น
เป็นวงกลมกอไก่ต้องไหม ข้อ3นะครับรูปทรงของแตงโมควรเป็นอย่างไรดูไปแล้วครั้งที่แล้วเมื่อกี้
ขอไข่
ขอไข่นะครับ
สีเขียว
ไข่ครับครูขอไข่
เป็นกลมทรงกลมนะครับ
ขอ
ข้อใด
ต้อง
ไข่
ข้อ 4
เป็น
ขอไข
นะครับ
สี่
เราใช้รูปร่างนี้แทนสัญลักษณ์ข้อใดไข่ไก่สมองหัว่ใจหรือ
ขอไข
นา
ฟักทอง
ฬิกา
ต้องเป็นหัวใจนะครับ ข้อควายนะข้อ4
ชึบ
ข้อ
ชึบชึบ
5เนี่ยรูปร่างที่เราเห็นจากภาพเนี่ยเป็นรูปร่างของผลไม้ในข้อใด
ไข่ไก่ฟองน้ำเนยนาฬิกา
นักเรียนคิดว่า
มะละกอ
ถูกต้องครับผมเป็นรูปร่างของมะละกอต้องไหมมะละกอ
มะละกอเพราะว่ามะละกอเวลาปอกแล้วมันจะเป็น
อ่ะ
นะ
ใคร
ลิงกบ
อ้าว
ใครตอบมะม่วงมะม่วงพันธุ์อะไรยาวๆ
มะม่วงมันยาวใช่ไหม
ม่วงพันยาว
อ้าว ข้อ6 อ่ะข้อ6
มะม่วงพันยาว
มีหาง
เนี่ยมะม่วงนะเนี่ย ข้อ6มะม่วงนะเนี่ย
ตัวมีหาง
มะม่วงอะไรมัน
อ้าวดูมะม่วงข้อ6หน่อยมะม่วงมีควรมีรูปร่างอย่างไรดูดิ
ยาวมาก
ขอไข่เพราะว่ามันจะไม่ยาวมันจะสั้น
ขอไข่ขอ
ก็ต้องมี รูปร่างอะไรเหมือนข้อขอไข่ถูกต้องไหมนี่เราน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะข้อ
เป็น
งับ
7ภาพใดประกอบด้วยเส้นโค้งดูสิ
ยีอยู่ไหม
ภาพใดประกอบด้วยเส้นโค้งในข้อ7
งองู
งองูถูกต้องครับเป็นภาพเป็นรูปร่างของไข่ดาวนะครับ
ไข่ดาว
งองูงองู
ใช่ถูกต้อง
อ้าวไม่รู้
ดูข้อ8หน่อยข้อ8ข้อใดเป็นสีของผลมะม่วงสุกดูดิผลมะม่วงสุก
สีม่วงเอ้ยสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
เหลืองเหลือง
เหลืองเหลือง
สี
หรือว่าสี
เหลือง
เหลือง
อะไรผล
เหลืองเหลืองเหลือง
สีเหลือง
มะม่วง
สี
เหลือง
สุกต้องเอาสีอะไร
เหลือง เหลืองสีเหลือง
ถ้าเป็นสีเขียวมันยังดิบอยู่เนาะแดงชมพูก็ไม่ใช่
สีเหลืองครู
นาฬิกา
ก็ต้องเป็นสีเหลืองถูกต้องไหมเป็นสีเหลืองนะครับ
เงาม่วงสีม่วง
ต่อไปนะครับข้อ9แล้วข้อ9แล้วอ้าวข้อใดมีสีที่คนสร้างขึ้น ดูสิ
นาฬิกา
นาฬิ
ดูสิ
กา
ว่าอะไร
นาฬิกา
นาฬิกา
ต้องเป็น
นาฬิกา
ได้ไหมมะม่วงไม่ใช่เนาะม้าลายก็ไม่ใช่ม้าลายมันเกิดเองดอกกุหลาบก็ไม่ใช่
นาฬิกาครู
นาฬิกาค่ะ
สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจะต้องเป็นนาฬิกาเนาะใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่คือนาฬิกาใช่ใช่
ต่อไปนะครับข้อ10สุดท้ายแล้ว ข้อใดมีพื้นผิวเรียบดูนี้ข้อใดมีพื้นผิวเรียบ
ตอบ
ดูหน่อย
ไก่ เอ้ย
ข้อใดมีพื้นผิวเรียบ
กอไก่กอไก่
ตอบไปในแชทนะจ๊ะ
กอไก่
กอไก่
ไข่ไก่ไข่ไก่
หลายคนตอบเป็นไข่ไก่เลยนะครับ
ไก่กอไก่
เพราะว่าฟองน้ำก็ไม่เรียบแล้ว
โอไก่
20
นุ่มๆเนาะน้อยหนาขรุขระกระดาษทรายขรุขระก็
20
โอ
ต้องตอบกอไก่
3
ต้องตอบอะไร
20
ไข่ไก่ถูกต้องไหม
11 22 23 24 25 26 27 28 29ครูหนูได้29คะแนนถ้ารวมทั้งหมดอ่ะ
ตอบข้อนี้นะครับ โอ้ยอดอันนี้สมมุติว่า
นี่อุตส่าห์เฉลยให้ดูเลยนะแล้วก็คำตอบถูกเนี่ย
ได้ 30
สมมุติ
หนู
คะแนน
ว่าเต็ม 30แล้วมันก็ใครได้เท่า
29 คะแนนผิดหนึ่ง
30
ไหร่ก็ลอง
ทำ
ข้อ
คะแนน
กันได้30 คะแนน
5ข้อที่ 3
ใครดู
30
เหมือนกัน
คะแนน
ใครได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีทีนี้
ได้
เราเฉลยก็เสร็จแล้วเราดูก็เสร็จแล้วเห็นไหมได้ทบทวนได้ดูด้วยว่าถูกต้องไหม
ครูครับ ครูครับ ครับ
ครับผม
ครูคะ
ครูครับ
ครับผม
ครูคะ
ครับ
ครูคะครูคะ
ว่า
30 30 30
หนูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมครูอย่าเพิ่งเขียนอะไรได้ไหม
ครับผม ครับครับ
ครูครับ
อ้าว
เข้าห้องน้ำแป๊บนึงครูอย่าเพิ่งเขียนอะไรนะหนูอ่าน
เฉลยแค่นี้แหละ ครู
ครับอ้าว
ตั้งแต่กลางวันแล้ว
ทีนี้ไปดูหน้าต่อไปก่อนนะครับ
ครูคือผมเฉลยให้
ดูเฉลย นี่คือเฉลยที่ว่าถูกหรือเปล่าดูตรวจสอบความแม่นยำนี่ว่าเรา
หมดเลยในแชทอ่ะ ถูกด้วย
กดถูกหรือเปล่านะครับลองตรวจสอบความแม่นยำดูนะครับ
ครูผมถูกข้อ
ถูกหมดเลยถูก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 เต็มเลย
พ่อเฉลยให้เพื่อนแต่ไม่มีใครดู
ลองดูว่าตรวจสอบว่าถูกต้องไหมนะครับ ดูหน้าต่อไปหน่อยนะครับ
เฉลย
ตรวจสอบถูกต้องไหมดูก่อนนะครับใครคิดว่าถูกแล้วก็ โอเค
บอกถูกไหม สุดท้ายไม่ดู
ทีนี้ใครที่ยังไม่ได้ส่งงานครูเหมือนเดิมนะครับช่วยสแกน QR code แล้วก็เข้ามาส่งงานด้วย
ผมสแกนไปแล้ว
นะ
ตรงงานไงของครู
ผมสแกนไปแล้ว
แกนไปแล้ว
สแกนยัง ช่วยสแกนแล้วก็เข้ามาส่งงานด้วยใครที่ยังไม่ได้ส่งงานนะ
ผมสแกนแล้ว
ถ่ายรูปไว้
ครับ ใครถ่ายรูปไว้ก็ถ่ายรูปไว้นะครับสแกนเข้ามาส่งงานกันหน่อยเนาะ วิชาศิลปะนะครับส่งงานด้วย
ไลน์ครูตั้งนานแล้ว
เพราะตอนนี้ มีแค่2งานนะครับของครูมีแค่2งานที่เราจะต้องส่งนะครับนักเรียน ใครมีอะไรสงสัยไหมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานที่ต้องส่งมีไหมครับเพราะว่า
มันรับ
ส่งกันด้วยนะ2งานที่ต้องส่ง นะครับ
ครับผม
อ้าว
ถูกหมดเลยเพราะว่ามันคือ
ใครที่สงสัยตรงไหนก็ลองทัก ไลน์มาถามครูก็ได้นะครับ
เดี๋ยวปิดคอมก็แล้ว
วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้เนาะ จบเพียงเท่านี้ก็ให้ทุกคนได้พัก
ไปก่อนนะ
บายบาย
ผ่อนแล้วก็เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับใครที่เข้า จะได้ให้คนอื่นเข้ามาได้ดูวิดีโอย้อนหลังเนาะทีนี้นะครับพักผ่อนแล้วก็ เดี๋ยวไว้เรียนเจอกันสัปดาห์หน้านะครับโอเคสวัสดีครับผม
โอ้
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ครับผม
ครูครับให้เด็กอยู่ได้ไหมแล้วครูออกไปคนเดียว